Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ขอไอซ์วอลหน่อย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Double kill.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
First blood.
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
อดทนไว้ ขอของหน่อย
ขอของหน่อย
ขอไอซ์วอลหน่อย
First blood.
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
ขอของหน่อย
ขอบคุณนะ
ของอยู่นี่ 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 ของอยู่นี่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
First blood. Triple kill.
ขอของหน่อย
เยี่ยมเลย
ขอของหน่อย ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
ขอบคุณนะ
ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
ขอของหน่อย
First blood.
Double kill. Ace!
ฉันรวย
ขอของหน่อย
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ